โอเคครับ ตอนนี้พี่ก็เข้ามาแล้วนะถ้ำใหม่นะครับ ตอนนี้มันมืดอยู่นะ ไปไปไปรู้สึกว่ามันจะมีแพอยู่นะครับ เราค่อยๆนั่งไปนะ แล้วมันก็จะพาเราไปถึงนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้พี่มองไม่เห็นอะแพมันอยู่ไหนวะ มืดตึ๊บแล้ว คืนออโรราซะด้วย โอเคไหมเราไม่ต้องพึ่งแพแล้วเราว่ายน้ำไปเองก็ได้ฮะ ว่ายน้ำก็ได้แป๊บเดียว ไหนดูหน่อยสิ โอเค ตอนนี้พี่มาถึงแล้วนะครับ Luminate Cavern นะ พี่อ่านชื่อไม่ทันนะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุด save ไหมใช่ไหมครับ ใช่นะ อันนี้จะเป็น NPC Save Point นั่นเองนะครับสำหรับใครที่มาเกาะนี้แล้วอยากจะกลับไปที่เกาะอื่นก็ให้เดินชนกระจกไปได้เลยนะครับ กระจกมันจะเป็นตัว warp พาไปที่เกาะมูสวูดนั่นเองนะ หรือก็คือทางออกนั่นเองฮะ ทางออกคือกระจก โอเคนะ ไป เรามาสำรวจกันสักหน่อยนะว่าเรามีอะไรให้ทำบ้างนะครับ ดูสักหน่อยสิ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ สิ่งที่มันสะดุดตาพี่มากๆเลยก็คือไอ้ประตูสีแดงน่ะ เป็นหนึ่งอย่างละ แล้วก็มีเบ็ดใหม่ไหม ดูสักหน่อยฮะ ยังไม่มี เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่ตกก่อนนะครับ มา เฮ้ย มาแล้ว mythic ใช่ไหม mythic mythic อะ ดูหน่อยสิ ตัวอะไรเนาะ ออโตล่า jellyfish เหรอ new code นะฮะ new kiss new case เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว secret secret ลบ 98%เลยอะ ไม่เป็นปัญหา โพลาริส ติด buff นี้เราไม่ต้องห่วงเลยอะรอเต็มอะ 98% ก็มาเถอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูซิว่ามันจะมี cutscene หรือเปล่านะ เดี๋ยวพร้อมอะขึ้นมา ขึ้นมา เรียบร้อย อะไรเนี่ย Colossal Eternal Dragon เหรอ อุ้ย น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย เยอะอยู่นะ190,000เลยเหรอ เกือบ200,000นะฮะ ไหนดูหน่อยสิ Eternal เหรอ Eternal อ่ะพิมพ์ Dragon แล้วกันนะ นี่ไง โอเค พี่ได้แล้ว Eternal Dragon นะครับ เป็นตัวแบบนี้นี่เองนะ ยังไงต่อซิคือเราต้องตกบ่อนี้ใช่ไหม แล้วก็ ยังไงต่อเนี่ย มีปลาอื่นให้เราตกไหม น้ำที่นี่โดดได้นะครับ ไม่ตายเนาะ โอเคครับ ตอนนี้พี่เจอเบ็ดใหม่แล้วนะ ดูหน่อยสิ ราคาละ อ้าว ยังกดไม่ได้นะ อ๋อ เราจะต้องตกปลาในนี้ให้ครบ 100%ก่อน โอเค ไป เริ่ม อันนี้จะเป็น Luminescent Craven นะครับ เป็นสมุด โอเค พี่ได้พวก Secret มาแล้วนะ หรืออะไรเนี่ย Exotic เลยล่ะ อันนี้เป็น Mythic นะฮะ จะต้องตกทั้งหมด 9 ตัวเนาะ ถึงจะครบ 100%นะฮะ ลุย พี่เจอที่ตกปลาแล้วนะ ตัวแรกเป็นตัว common นะครับ จัดไปเลยนะ ตกตรงที่หน้ากระจกเลยนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นมา ปึ๋ง เรียบร้อย Colossal Blue Dragon นะครับ น้ำหนัก โอ้เยอะอยู่นะ 300,000นะครับ เยอะมากเลยนะ 343,577 นะฮะ จัดไปจัดไป Blue Dragon นะฮะ มาแล้วก็ต้องรีบตกนะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา 45% ตัวอะไรเนาะฮาวาเลียนไม่ใช่นะฮะ ต่อไป มันก็ไม่ได้ตกยากนะครับ มันก็ต้องใช้ดวงนิดหนึ่งนะ พี่ไม่รู้ว่ามันต้องแย่งกันหรือเปล่านะ เหมือนเมกาโลดอนไหนพวกนี้ รู้สึกว่าตอนนี้ พี่จะยังขาดปลาที่มันต้องใช้กรงปูนะ แล้วก็ตกไปตั้งนานเนาะ ก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะ น้องเข้ามาแล้วนะครับ รู้สึกว่าน้องก็จะขาด2ตัวนะ ขาดตัวอะไรเอ่ย ขาดตัวอะไร น่าจะเป็น secret มั้ง พี่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่พี่ขาดพวกกงปูอะอุ้ยลิ้นพันนะ ดูซะหน่อยสิกงปูน่าจะได้แล้วล่ะ มาเดี๋ยวพี่ลองนะ จับได้หรือยัง นี่ไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันต้องใช้กรงปูจับนะฮะ ดูหน่อยสิตัวแรก ปึ้งเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เนี่ยเรียบร้อยนะ นี่คือการจับแบบ นี่คือวิธีการจับปลา mythical ตัวที่2นะครับ นี่ไง มาละ ชมพูตัวที่2โอเค พี่เข้าใจละ เออมันทำอย่างนี้นี่เองอะ โอเค ถ้าพี่ได้เยอะเดี๋ยวพี่ให้น้องๆเลยอะ ดูหน่อยสิ มา กงปูไป ตอนนี้พี่ก็ปลาครบแล้วนะ 100% นะ ไอตัวที่พี่หายากก็เป็นตัวนี้นะ มันต้องใช้เหยื่อขยะครับ ตัวที่1 2เนี่ยตกได้ปกตินะครับ ตัวที่3ใช้กรงปูเนาะ ใช้กรงปูในการจับ ตัวที่3ใช้เหยื่อขยะ ตัวที่5ตกได้ปกติอ่ะ อันนี้ก็ปกติเนาะ ส่วนตัวที่6เป็น mythic ตัวที่2นะครับ จะต้องใช้กรงปูเหมือนกันเนาะ ไอ้นี่ต้องรออีเวนต์นะครับ2ตัวนี้นะ ต้องรออีเวนต์มันเกิดนะ ตกยากอยู่นะ Blue Dragon นะ ตอนนี้พี่ก็เรียบร้อยแล้วนะ นี่คือเบ็ดใหม่นะครับ ราคา1.5 ล้านนะครับ Luminescent นะครับ เป็นเบ็ดที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ดู status กันซะหน่อย Roll speed เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 85% นะครับ luck 100% Control 0.1 Resilience เนี่ยมันจะน้อยไปหน่อยนะฮะ ประมาณแค่ 10 เท่านั้นเองฮะ ส่วน max น้ำหนักก็คือประมาณ 25,000 นะฮะ ไม่ได้แบบว่า max เป๊ะเลยนะ ไปไปไป เริ่มทดสอบความสามารถเบ็ดมันซะหน่อยนะฮะ ตกไป จึง โอเคติดแล้วครับ ทุกครั้งที่เราตกไปเนี่ยหลอดมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มีสถานะฟันปลาแบบนี้นะ เราจะต้องพยายามกดไม่ให้มันหลุดนะครับ ขอตั้งใจแป๊บหนึ่งนะ โอเคเรียบร้อยครับ ถ้าเรากดติดแล้วก็สำเร็จแบบไม่หลุดนะ มันจะได้ Master Race นะครับ เป็นสถานะใหม่ของเบ็ดนั่นเองนะ Master Race ฮะ คือค่อนข้างคูณปลาได้ดีเลยนะ แต่ก็แอบตกยากอยู่นะ ไป ลองดูสักหน่อยฮะ มา แถบมันจะเล็กลงเรื่อยๆแบบนี้ แต่ว่าปลามันก็นิ่งนะ ใช้สมาธิอย่างมากเลย โอเค Master Race เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นสถานะใหม่เนาะ เงื่อนไขในการได้มันก็ยากนิดหนึ่งฮะ คือเราจะต้องไม่ให้ปลามันหลุดนั่นเองนะ แต่ที่พี่ทำให้ดูเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะฮะ ขนาดปลาที่เป็น exotic พี่ยังตกขึ้นมาได้เลย มาลองอีกตัวหนึ่งฮะ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ อุ้ยเกือบอุ้ยเกือบอุ้ยเกือบ อุ้ยเกือบหลุดครับเมื่อกี้นี้โอ้โหใจหายวาบเลย ก็ประมาณนี้เนาะในการตกให้มันได้ Master Race นะครับ หรือว่าสถานะใหม่เนาะยากเอาเรื่องอยู่ ยากเลยแหละ แต่เบ็ดก็ค่อนข้างดีนะ ส่วน Enchant ที่พี่แนะนำก็จะเป็น เป็นอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ว่าพี่ชอบที่มัน ที่จะนิ่งขึ้นเนาะพี่ก็เลยจะใช้เป็น Resilience เพิ่มนะครับ แล้วก็ Low Speed เนาะ สิ่งที่พี่เอามาก็จะเป็น DY นะฮะ ถ้าให้ดีเลยนะ พี่ว่า Mythic เนี่ย น่าจะดีสุดแล้วล่ะ โอเคนะ ทำยังไงก็ได้ครับให้เบ็ดมันนิ่ง แล้วก็ให้มันดึงทีเดียวได้เนาะ ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวพี่ก็ชอบ DY มากกว่านะ เพราะว่า Mythic มันใช้ทรัพยากรเยอะไปอะ อันนี้จะเป็นปลามาใหม่นะครับ มาที่พี่ตกมาก่อนนะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะฮะ มันเหมือนแมวน้ำมีเขายาวๆฮะ อ้าว เฮ้ย ใช่ไหมลบ 50% นะ โอเคได้แล้วครับ เนอวานนะครับ อารมณ์แมวน้ำมีเขาอะไรเดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูแล้วกันนะ ว่ามันหน้าตาแบบไหน โอเคครับมันมองเห็นไม่ชัดนะ เพราะว่าพี่ติดสถานะมานั่นเองนะ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวใหม่เนาะ เราจะมาดูกันสักหน่อยนะว่าสถานะใหม่เนี่ย Mastery Rate เนี่ยมันได้เงินเท่าไหร่นะฮะ เริ่มนะ พี่จะมาขายละ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ตัวที่พี่น้ำหนักเยอะสุดน่าจะเป็นตัวนี้นะ ลองขายดูฮะ ได้กี่บาทกันเชียว ขาย อุ้ย 170,000เลยเหรอ แพงอยู่นะ ตัวต่อไปฮะ 160,000โอ้โห 160,000ทั้งนั้น 160,000ครับ 190,000เกือบ200,000น่ะ194,000นะ มาตเตอร์เลส โอ้โห150,000ครับ ตัวที่พี่ขายเนี่ยจะเป็นระดับ exotic นะ ฉลามหัวค้อนนะ ที่เกาะ แคสตาเวนะฮะ ไม่ได้ตกยากอะไรเลยนะ ดูว่า120,000ดูเงินดีมากเลยฮะแสนแสนแสนเลย แป๊บเดียวรวยก็อย่างนี้ สถานะใหม่ค่อนข้างดีเลยนะ ถือว่ารวยใช้ได้เลยครับ นี่เนาะได้จากเบ็ดดีเนาะไป รวยมากแล้ว สถานะดาบฟ้าใหม่เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยฮะขายปลาได้แพงมากเลยนะ ก็ตามที่น้องๆเห็นเลยครับ ราคา1.5 ล้านก็ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าจะตกยากไปนิดหนึ่งฮะแต่ว่าโดยส่วนรวมก็ใช้ได้เลยนะ ไปซื้อกันเยอะๆครับ เบ็ดก็ประมาณนี้เนาะ